ดูผลงานหลังจากที่ถากถางหญ้ารอบบ้านแล้ว ดูดีขึ้นนะ แต่ก็เหงื่อตกเหมือนกัน พยูงนี่ปลูกตั้งแต่ปี 2559 ตั้งแต่ถมดิน ก็ขนาดโตขึ้น แต่คาดว่าคงไม่มีแก่น อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกพร้อมกัน ตะลิงปลิง แต่ว่ายังไม่เห็นผล เพราะว่าเขาไม่ได้แดด ที่ได้ยินนี่เป็นเสียงไก่ต๊อกของคนข้างบ้าน อันนี้มะกล่อมต้น ก็ตัดแต่งไม่ให้มันสูงกว่านี้ เอาไว้กินยอด อันนั้นก็เป็นเพกาเตี้ย แต่ว่าพอต้นมันสูงแล้วก็ตัดยอดออกให้มันเตี้ยลงเหมือนเดิม มียางนาด้วย แต่ว่ายางนาคงไม่ปล่อยให้มันโตกว่านี้ เนื่องจากอยู่ใกล้บ้าน ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ไม่ควรปลูกใกล้บ้านนะ กิ่งจะหักลงทับอาคารได้ อันตราย ดูแลยาก ส่วนอันนี้เป็นกระชาย กระชายก็เอามาปลูกช่วงแรกๆเหมือนกัน นึกว่าเขาจะไม่โตนะ ยังไม่ได้ขุดหัวดูว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าก็ให้มันมีสมุนไพรอยู่ในบ้านของเรา ความจริงมี สลิดด้วย อันนี้ใบเขาเอามาปลูกไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ดอกเลย อาจจะรกเกินไป นี่เป็นใบกระชาย สมุนไพรที่ควรมี นี่ก็เป็นมะนาวที่ปลูกช่วงแรกๆเหมือนกัน รอดมาได้ อันนั้นเป็นร่องรอยของ กิ่ง ต้นยูคาที่น้องข้างบ้านตัดให้ คือมันอยู่ตรงมุมรั้วพอดี เอาไว้ก็ไม่เหมาะอีกแหละ เพราะว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ อันนี้ก็ความรก ปล่อยไว้ก่อน ให้มีความหลากหลายทางชีวภาพ ปรับปรุงดินไว้ ส่วนนี้ต้นขี้เหล็ก ต้นนี้เล่นเอาเหนื่อยเลย เพราะว่า มันขึ้นสูงแล้วก็กิ่งก็เริ่มใหญ่ กว่าจะตัดหมด กองกองไว้ตรงริมสระน้ำ ส่วนอันนี้เป็นต้นสาบเสือ สาบเสือนี่มันก็ช่วยบำรุงดินได้ดีนะ กองกองไว้ อันนี้คือ อาวุธยุทโธปกรณ์ของเรา มีด ถุงมือ จอบ แล้วก็คือนี่ ไม่ใช่ before สิ after หลังจากที่ถากถางแล้ว ไปดูต้นไม้สิ มีอะไรบ้าง นี่คือ ผักเม็ก ปลูกพร้อมกันกับพะยูง แล้วก็ต้นอื่นๆ ตัดแต่งเขานิดหน่อย ข้างล่าง ก็เป็นมะนาว รอด อีกหน่อยจะต้องโตละ เดี๋ยวจะพรวนดินให้หน่อย นี่คือจอมปลวก คือ รอบบ้านเนี่ยจะมีจอมปลวกเยอะมาก แต่ก็ดี คือมัน จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ ก็ต่อไปอาจจะมีเห็ดโคน หวังไว้อย่างนั้นนะ อันนี้เป็นมะม่วง น่าจะเป็น อกร่องทอง เฮ้ย ไม่ใช่สิ น้ำดอกไม้ มีดอกด้วยนะ คือไม่รู้ว่าทำไมเขามามีดอกช่วงนี้ นั่นไง เห็นช่อดอก ช่อนึง เกี่ยวกับ สภาพภูมิอากาศหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโลกร้อน ติดดอกไม่ ตามฤดูกาล อันนี้คือชะมวงชะมวงก็ตัดแต่งแล้วก็บอกน้องข้างบ้านว่า มาเด็ดกินได้เลยนะถ้าพี่ไม่อยู่ มีดอกด้วย อันนี้คือดอกของชะมวงสีเหลืองๆ เห็นไหมสีเหลืองๆตั๊กแตนน้อยอ่ะ มาทำอะไร มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ตั๊กแตน เขียวๆ เนี่ยคือยอดของเขา ไว้กินกับ กินเป็นผักก็ได้ ต้มใส่ปลาก็ได้ มีรสเปรี้ยวนะ อันนี้ก็ควรมีติดบ้าน นี่ก็อีกต้นนึง ก็กล้วยน้ำว้าปลูกตั้งแต่ปีแรกเลย ก็เหลือไว้ เขาก็คงจะอีกไม่นานไม่ได้แดดก็คงจะตายเอง อันนี้เป็นหว้าใหญ่ เพื่อนให้เมล็ดมาแล้วก็เอามาเพาะแล้วก็ปลูก ทางเหนือเรียกมะเกี๋ยง มดแดงอ่ะเยอะมาก คือพอมีต้นไม้อ่ะอย่างเช่นมะม่วง หรือว่าหว้า มดแดงชอบ อันเนี้ย ชอบขึ้นตรง ทำรังตรงมะม่วง อันนี้ความจริงก็ไม่ใช่ สระน้ำหรอกแต่มันเป็นระดับดินเดิม เราไม่ได้ถมก็ปล่อยไว้พอหน้าฝนมันก็จะมีน้ำขัง ตอนกลางคืนก็จะมีเสียงกบเขียด ส่วนหน้าแล้งก็น้ำแห้ง ก็เลยไม่ปล่อยปลา เพราะว่านานๆมาทีด้วยไม่มีเวลาให้อาหารปลา อันนี้ต้นมะม่วงพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ปลูกแล้วก็จำไม่ได้ รอมันออกผลถึงจะรู้ เนี่ยตรงนี้รกมากเลยแต่ว่ามันมี เครือย่านาง เครือย่านางกำลังติดผลด้วยนะ ก็เลยปล่อยไว้ก่อน เผื่อเขา สุกแล้วก็ร่วงลง ขยายพันธุ์ไปอีก ไม่ได้กินไม่ได้อยู่กินก็ให้มันมีไว้ในป่าของเรา ป่าส่วนตัวอันนี้มีมะพร้าว ดีนะ ที่แสงแดดอยู่ ทางด้านทิศตะวันออกแล้วต้นมันก็ไปโอนเอียงไปทางนี้ ไม่ไปรบกวนคนข้างบ้าน ฟังเสียงนก ตะกี้เอากระชายมาปลูกไว้ เห็นดินมันดีแล้วก็มีแดดนิดหน่อย สองต้น รอรับฝนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวไปเก็บใบชะมวงก่อน ได้ละ กินกับอะไรไม่รู้ เก็บไปก่อน เนื่องจากสัปดาห์นี้ไม่มีเครื่องตัดหญ้ามาด้วย ก็เอาจอบถากถาง พอได้เห็นต้นไม้ เห็นมะม่วงแล้ว อันนั้นไผ่กิมซุง มีหน่อ ก็ให้ชาวบ้านมากินนะ ความจริงก็มีเห็ดโคนขึ้นบ้าง ความจริงเห็ดโคนเราก็ไม่อยากให้ใครมาเก็บหรอก แต่ว่าเราไม่อยู่อะเนาะ รั้วก็เป็นรั้วแบบลวดหนามอะ คือใครก็เข้าได้ ช่วงนี้ก็ปล่อยๆไปก่อน อันนี้เหมือนเอาจอบสับๆลงนิดหน่อย มีกระเจี๊ยบที่เมล็ดเขาได้ความชื้นก็งอกขึ้นมา ปล่อยทิ้งไว้ สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าสับปะรดไม่เลือกดิน ตรงนี้แต่ก่อนเป็นดินทราย ทรายแบบทรายจ๋ามาก ทรายแม่น้ำ เราปลูกสับปะรด ก็มีหัวติดผล แต่ว่าเราก็ไม่ทันกระรอก แต่บางต้นเนี่ยร่องรอยก็รู้เลยนะว่าคนหักเอาไป อันนี้มันติดรั้วเนาะ ดูแบบนี้ก็รู้เลยว่าคน ไม่เป็นไร ช่วงนี้ก็ถือว่าบำรุงดิน นี่ไง อันนี้คือสับปะรดที่กระรอกกิน ก็จะเหลือไว้ มีหน่อ เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้ เรียบร้อย เราให้เจริญเติบโตเอง หมาน้อย มาจากไหนอะ ไม่ใช่หมาบ้านเรานะ